ดูเรื่องใหญ่อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของสัญญาสัมปทานคลื่น
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับหลังจากที่หมดสัญญาประมาณสักกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะฮะตอนนี้ก็ไม่มีซิมดับเราไม่เห็นซิมดับการโทรก็ยังเป็นไปอย่างปกตินะครับแต่ว่าในช่วงเวลาแบบนี้ยังเป็นช่วงเวลาของขั้นตอนการเยียวยาสักหนึ่งปีรวมถึงการเตรียมการประมูลด้วยนะครับเราจะติดตามจากรายงานครับ
ใช่ค่ะ
นับตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นมาที่สัมปทานคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ได้หมดอายุลงนำมาสู่การให้บริการชั่วคราวภายใต้มาตรการคุ้มครองผู้ใช้บริการในระยะเวลาหนึ่งปีและถือเป็นการเปลี่ยนผ่านจากระบบสัมปทานไปสู่ระบบใบอนุญาตโดยไม่มีเหตุการณ์ซิมดับอย่างที่หลายฝ่ายเกรงว่าจะเกิดขึ้น
อันนี้ก็ยืนยัน จากทางท่านเลขาธิการกสทช.นะครับว่าในตลาดณขณะนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเขาได้ เอาซิมใหม่ นะครับที่เป็นซิม สองจี ของ คลื่นที่สัมปทานหมดแล้วเนี่ยเอาออกจากท้องตลาดเรียบร้อยแล้วการเดินหน้าเพื่อให้เป็นไปตามประกาศห้ามซิมดับก็คือผู้ให้บริการทั้งสามรายนะครับไม่ว่าจะเป็นกสท.ไม่ว่าจะเป็น True Move หรือ ดี พี ซี เนี่ยได้ส่งแผนคุ้มครองผู้ใช้บริการเข้ามา
ขั้นตอนจากนี้กสทช.อยู่ระหว่างแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาติดตามตรวจสอบแผนคุ้มครองผู้ใช้บริการและรายได้ที่เกิดขึ้นหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อส่งคืนหลวงซึ่งกสทช.ด้านกฎหมายเชื่อมั่นว่าผู้ใช้บริการกว่า สิบแปด ล้านคนอาจจะโอนย้ายไปสู่ระบบอื่นก่อนครบกำหนดหนึ่งปี ขณะที่การเตรียมนำคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ออกประมูลในระบบ สี่จี ก็มีความคืบหน้าอย่างมาก
กระบวนการในการเตรียมการจัดประมูลขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ก็เดินหน้าไป นะครับโดยที่มีความคืบหน้าอย่างมากมีทาง ไอ ที ยู นะครับที่เรามีความร่วมมือด้วยเนี่ยส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาไม่เกินพฤศจิกายนเนี่ย ก็จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับหลักการแต่ว่าหัวใจสำคัญที่เราได้วางหลักไว้ให้กับทาง ไอ ที ยู ก็คือว่าเราต้องการที่จะทำให้การจัดสรรคลื่นความถี่ตรงนี้เนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับพี่น้องประชาชนขณะเดียวกันเนี่ย ควรจะต้องมีผู้ให้บริการรายใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา
กสทช.ด้านกฎหมายยืนยันว่าการดำเนินการทั้งหมดเพื่อให้บริการ สี่จี ในอนาคตต้องมีประสิทธิภาพและต้องไม่ละเลยผู้ใช้บริการ สองจี ที่ยังคงอยู่ซึ่งต้องดำเนินการอย่างรอบคอบให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทีมข่าวเศรษฐกิจช่องห้าข่าวเที่ยงรายงาน
นี่นะครับก็เป็นรอยต่อเรื่องของโทรคมนาคมบางทีเราก็ไม่รู้ตัวแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องคอยประคับประคองให้มันผ่านไปให้ได้
ค่ะ ใช่ดูแลคุ้มครองผู้บริโภคกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ฮะ ครับ